คนที่แบบว่าได้ยินอะไรมาก็ตามคนจะคิดว่าเราเนี่ยร้ายกาจมีวีรกรรมแบบตบตีไปหาเรื่องคนนู้นขอโทษฉันไม่มีพวก <laughs> ฉันไปหาเรื่องใครไม่ได้มีแต่คนมาหาเรื่องเรา
เลี้ยวขวาเลี้ยวลง
พ่อเขาจะเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งเว้ยเขารู้นะว่าวันนี้จะมีคนมาหาเรื่องลูกแทนที่จะห้ามหรือแทนที่จะช่วยปกป้องลูกไม่พ่อบอกวันนี้ใส่ผ้าใบไปนะลูกผูกแน่นอย่างนี้เลยอย่าให้หลุดเดี๋ยวเสียจังหวะเดี๋ยวสะดุดผูกแน่นปุ๊บไปอะไร แล้วเข้ามาเป็น10ฉันอยู่กับเพื่อน2 คนแล้วเพื่อนกูอีกคนนึง อย่าไม่กูเดินไปเลยมาบอกต้องอู้นักจะตีเลย
เออ
จริง
เสื้อมีแต่รอย
รอยอะไร
ตีน
เสื้อใครเสื้อเขาหรือเสื้อหนู เสื้อลูกสาวมีแต่รอยตีนภูมิใจ
แต่ดำ <laughs> ตื่นเร็ว ถึงแล้ว
ถ่ายเลยเหรอ
นี่แหละหน้าสดๆอย่างนี้แหละ
Morning วันนี้เราจะมาแอลลำปางนะเจ้ากับช่วงตามติดแตร โอ้ยขี้หูขี้ตาให้มันแคะก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ เราก็จะมาเที่ยวที่บ้านเกิดของกระแตนะคะซึ่งมาแอลเหนือเนาะเดี๋ยวจะมีไปเจียงใหม่ไปแอลหลายที่เลยเราเดินทางมานะคะเมื่อคืนแล้วเราก็มาหยุดที่ลำปางนะคะซึ่งก็เป็นบ้านเกิดเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่ากระแตบ้านเมื่อก่อนแต่อยู่ตรงไหนแต่ก่อนคือแบบมีบ้านนะอยู่บ้านเช่าเราก็ยังไม่รู้ว่าบ้านมันยังอยู่ไหมมันเป็นบ้านเช่าเขาทุบทิ้งไปหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามรอยกระแตนะคะกระแตสยามเนี่ยตอนอยู่ลำปางจะแห่นขนาดไหน <laughs> แห่นภาษาไทยก็คือแรดนะคะแล้วก็พาไปเจอคุณครูบอกเลยวันนี้น่าจะสนุกแน่นอนไป เย้แล้วเราก็พร้อมแล้วนะคะเราเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะไปเดินตลาดเช้าค่ะที่มาที่นี่เพราะว่าเราหิวค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีที่มาที่ไปเลยเหรอ
นี่พี่สาวนะคะ ชุดแสบตาอยู่กลางแดดตลาดตรงนี้เป็นฮ้องว่ากาดเก้าเจ้านะเจ้าตลาดนี้นะคะก็เป็นกาดที่กระแตชอบมาบ่อยๆไปโรงเรียนมาแวะกาดนี้เป็นประจำเลยแล้วตอนนี้เราหิวใช่ไหมคะเราก็จะมาเดินดูมาดูว่าเดี๋ยวคนที่นี่จะจำกระแตได้หรือเปล่าเฮ้ยเธอไม่ฉันไม่ได้มาเป็น10 ปีเลยอะ อุ้ยพ่อค้าคนนี้หน้าตาคุ้นๆมากเลย หน้าคล้ายเราเลยอ่ะ แอะ แกล้งพ่อมาแกล้งพ่อขายอะไรคะ
ไม่มีอะไรจะขาย ขายทั่ว
ขายตัว ไม่มีใครซื้อด้วยค่ะรุ่นเนี้ยไม่มีใครซื้อแล้วค่ะพ่อพี่แต่หน้าเหมือนไหมเหมือนไหม คือแม่นะหน้าเล็กเรียวมากกระต่ายกับน้องกิตอะได้หน้าเล็กไปเลยแต่พี่แต่เนี่ยได้ความหน้าบานจากพ่อเต็มเต็มดูกรามสิ ชัดเป๊ะเหลี่ยมยังไงเหลี่ยมอย่างนั้น ตอนนี้เราเดินตลาดกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแวะดูบ้านที่น้องแต่เคยอยู่กันนะคะไปเลยเดี๋ยวให้พ่อนำให้พ่อนำเนี่ยให้วัยรุ่นนำ นี่หลังสีแดงอ๋อเขายังไม่ถอน
กระจกมีแต่รอยตีนอะแต่ปีนหนีพ่อ
นี่ พ่อบอกว่ามีแต่รอยตีนเพราะว่าแต่ปีนหนีพ่อ
ลงป่ะ
หนีเที่ยวอ่ะเอาเถอะแล้วค่ายมวยอยู่ข้างในนะเวทีมวยพ่อแล้วพ่อเอาเวทีมวยไปไว้ไหนอ่ะ
เขาซื้อต่อไปเลย
เขาซื้อต่อไปแล้วโอเคมาแวะดูบ้านสมัยแบบตอนละอ่อนเนาะก็คือว่ามาเจ้าอยู่ตรงนี้แบบใจบ้านตัวเก่านะสมัยก่อนยังแบบมีบ้านเนาะอยู่แบบลำบากอ่ะมาตั้งแต่ศูนย์อ่ะอันนี้คือบ้านที่แต่ <laughs> อยู่มาเกือบ10 ปีนะคะคืออันนี้คือมาแบบไม่ได้โทรหาหรือไม่ได้ติดต่อใครนะคะก็ขออภัยด้วยถ้ามาแบบไม่ได้ขออนุญาตแต่ว่าแค่อยากให้แบบแฟนๆได้เห็นบรรยากาศว่าอยู่ตรงนี้นะเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน <laughs> ไม่แอบถ่ายบ้านเขา <laughs> คือมันไม่ใช่บ้านเราแล้วไง
นี่ โอ้ยสวัสดีครับ
มีดาราเข้ามา มาแวะแบบมาตามรอยสมัยก่อนเจ้าบ้านอยู่นี่เนาะสมัยยังบ่มีบ้านเป็นของตัวเก่าก็มานอนอยู่นี่กี่ปีนะ8 ปีนะพ่อเนาะขออนุญาตนะคะ บ้านกว้างขนาดแค่นี้แหละเกรงใจพี่เขาบ้านสวยนะก็อยู่กันหลายคนแดนเซอร์เป็น10เลยคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่กันแบบเหมือนปัจจุบันนี่แหละ งาม ขอบคุณมากๆนะคะมารบกวน <laughs> พ่อบอกว่าฉันปีนมีแต่รอยตีนพ่อบอกว่าอะไรปีนหนีเที่ยว <laughs> ร้ายอ่ะพ่อร้ายไม่ใช่ฉันขอบคุณนะเจ้า อุ้ยคิดถึงบรรยากาศตอนเด็กๆเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวป้าไพไม่รู้ว่าป้าเปิดหรือป้าปิดร้านประจำไม่มีตังก็ไปกินฟรีป้าไพน่ารักมากเราไปฝากท้องทุกวันเลยเพราะมันล้ำมากเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ล้ำที่สุดแล้วไปที่ไหนก็ยังมาเจอก๋วยเตี๋ยวล้ำเหมือนป้าไพเลยบอกพูดไทยไอ้อย่างเข้าไปนะเจ้า <laughs> เปิดอยู่กว่าป้าไพยังเปิดเนาะอ๋อป้าเดี๋ยวเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าไพกันไป
ไม่ได้มากี่ปีแล้ว
เป็น10อ่ะ
โอ้
จริงๆอยู่ที่ป้าไพจำพี่แต่ได้ป่ะมาอยู่ตั้งแต่แบบเด็กๆอยู่ก่อนบอก จำได้ก่อจำได้ก่อ ไหน
เอาละ
เนอะบัดใจตาย <laughs> ป้าไพว่ะอันนั้นล้อตายว่ะ
<laughs>
อันนี้กระต่ายตัวเล็กลง
ใช่อันนี้ น้องหอมมากก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในบ้านดงก๋วยเตี๋ยวป้าไพมาทีไรบอกเคยจ่ายสตังค์ <laughs> ปอผินต้องมาจ่ายมาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์มาแวบหาบ่ได้มาเมิน แม่อยู่กับตายกรุงเทพนะคะตายมันมีงานก่อนก็ต้องดูปุ้น น่ะอยู่ด้วยกันเลยถ่ายรายการกันก็ลืมบอกเลยหลายคนว่าอุ้ยกระต่ายไปไหนอะไรเงี้ยไม่ได้มากันก็คือน้องติดงานกันหมดเลยนะคะป้าพายนี่จะเปิดมากี่ปีแล้วนี่
40 กว่าปีแล้วลูก
40 กว่าปี เดี๋ยวเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยของเรากันดีกว่าหมูข้าวซอยก็น่ากินมีข้าวซอยตัวเนอร์ไผ่แวะมาแถวบ้านดงมาแอลลำปางก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวว่าใครกันนะเจ้าลำขนาดลำแตะ กินอิ่มแล้วตอนนี้นะคะจะบอกเลยว่า unseen สุดๆไม่เคยรู้ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนแน่นอนเพราะเราจะไปเล่าวีรกรรมของกระแตสมัยตอนละอ่อนตอนอยู่ลำปางว่าจะแบบเป็นเด็กดีไหมร้ายแค่ไหนหรือเป็นแบบอู้โดนรังแกอู้ชีวิตน่าสงสารเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงวัยเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกับคุณครูประจำชั้นนะคะคุณครูที่น่ารักมากคุณครูคนนี้นะคะเป็นครูที่กระแตรักมากและทำให้กระแตมีวันนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเป็นครูที่ส่งเสริมทุกอย่างในกิจกรรมของโรงเรียนนะครูดีนั่นเองและก็เพื่อนสนิทไปเจอเพื่อนกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถม้าเมาส์มอยกันมาลำปางถ้าไม่นั่งรถม้าเขาเรียกว่าไม่ถึงลำปางนี่จ้าไป go เฮ้
คิดถึงคิดถึงจริงๆหายคิดถึง
หอมกันหอม กี่ปีแล้วมาได้ปะ
คิดถึง ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกัน
<laughs> มาเท่าเลย อันนี้คุณครูดีนะคะเป็นต้องบอกว่าเป็นครูประจำชั้นแล้วก็เป็นครูประจำชีวิต
ไม่ใช่ของน้อง
<laughs> เพราะว่าอยู่ตลอดทุกช่วงเวลาเลย เป็นครูที่ส่งเสริมทุกอย่างในเรื่องกิจกรรมรำนาฏศิลป์เนาะสอนน้องรำสอนน้องเต้นส่งเสริมทุกอย่างเลย เดี๋ยวเขาไปนั่งอู้กันบนรถม้า ไปเล่าวีรกรรมลูกสาว <laughs> คิดถึงคิดถึงเน่คนงามมาเพ่
สวัสดีเพื่อนสาว
เพื่อนสาวอันนี้เก๋นะคะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันนี่เพื่อนคิดถึงว่านี่มีเขามีลูกชายแล้วหนึ่งอิจฉาเพื่อนน่ะมีลูกมีผัวกันหมดแล้วนี่ยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราไปกินข้าวเที่ยงกันเดี๋ยวเรานั่งรถม้าก่อน เขาบอกว่ามาลำปางถ้าไม่นั่งรถม้าจะไม่ถึงรถม้านะจ๊ะ
นั่นไง ตอนนี้ถึงแล้วตอนนี้ถึงแล้ว
จ้าเล่าประวัติก่อนตอนเด็กๆกระแตเป็นยังไงใช่ไหมหลายๆคนคงอยากรู้หลายกาดอะวีรกรรมเราอะเยอะมาก
จริงเหรอ
คือเป็นสายแบบเด็กกิจกรรมไงประกวดร้องเพลงประกวดเต้นเนาะ
ใช่ การบ้านไม่ค่อยส่ง
การบ้านไม่ค่อยส่งเพราะว่ามัวแต่รำ มัวแต่รำ
มัวแต่ไปรำกับครู
<laughs> แต่สอบออกมาฉันก็ได้เลขตัวเดียวอยู่ เทอมไหนแรดเยอะไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ค่อยสอบดีเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามีครูดีคอยแบบว่าส่งเสริมตอนละออนเป็นจะได้พ่อง
ส่วนมาก
ไม่งั้นคงไม่ไปต่อยมวยค่ะ
โอ้โห
แต่มีวินัยมากคือ
ค่ะ
เวลาถึงเวลาซ้อมเต้นซ้อมอะไรเนี่ย
อืม
สุดยอด
อืม
เรื่องกิจกรรมแบบนี้ชอบมาก
เรื่องกิจกรรมมาก่อนเวลาเลยค่ะ
ใช่
โอ้โห
คือแบบว่าเวลามีประกวดเนาะคือตอนนั้นนะเด็กๆก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรกันยังไม่มีเงินตัดชุดอะไรเงี้ยครูดียัง
ตรงต่อเวลา เออ
support ตลอดไม่มีงบนั่งเย็บ
เออ
ไม่มีงบใช่
กันเองครูก็ทำชุดให้ไปประกวดร้องเพลงนะงานกาชาดแบบงานจังหวัดก็แบบ
เออเออ อืม งานจังหวัดกินเรียบแหละรางวัล
กินเรียบเลย
เพราะเราซ้อมมาอย่างดี
ใช่เราตั้งใจครูดีก็เป็นคนฝึกซ้อมประกวดร้องเพลงเนาะครูดีก็ไปกับหนูไปประกวดที่เชียงใหม่ไปคือภาคเหนือ
เออใช่ใช่ อุ้ยระดับภาคเลยเนาะเป็น
ใช
เป็นเลขาส่วนตัวเลยใช่ไหม
ระดับ่ภาคระดับ
เป็นหมดเลยครูดีจะสนิทกับแต่ที่สุดมีอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวนึกถึงวีรกรรมอีกอยากรู้อะไรอีกไหม
ให้เพื่อนเล่าบ้าง อุ้ย
<laughs> เพื่อนอ่ะคือนางบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปกับฉันต่อที่เชียงใหม่ไง
เพื่อนเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปเมาส์ที่โน่นแล้วกัน วันนี้เป็นวันของคุณครูให้คุณครูเมาส์ก่อน
แล้วเวลากระแตจะขึ้นเวทีใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
พ่อก็จะเอากล้วยที่งอมๆ
ทำไมอ่ะ เออใช่ใช่
เอากล้วยงอมๆมานะมาให้ครูดีบอกให้แต่กินก่อนกิน
อ๋อ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีกล้วยน้ำว้านะ
กล้วยน้ำว้าเท่านั้นแล้วก็งอมๆด้วยเหรอคะ
เป็นกล้วยน้ำงอมๆแล้วดำๆนะมาฝากครูดี
จะต่อยมวยก็กินน้ำว้าจะขึ้นเวทีจะเต้นจะอะไรก็กล้วยน้ำว้า
ใช่ เพราะว่าเสียง เสียงจะดีมาก
เสียงดีอ๋อ
เสียงจะดีอันนี้เคล็ดลับกระแตตอนเด็กๆนี่ฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าบ่อยสุดบอกเลย
ใช่ใช่
เยอะแยะแกล้งคนนู้นคนนี้แกล้งแล้วแต่วันก็ไม่ได้แบบร้ายกาจขนาดนั้นนะคะเขาเป็นเด็กกิจกรรมชอบร้องเพลง
แต่คว้ารางวัลเยอะไหมให้โรงเรียน
โอ้
ก็เยอะนะรางวัล
ตั้งแต่ร้องเพลงเต้นยันคัดไทยอ่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่หนูคัดลายมือได้รางวัล
รับอะไรมือได้หมด
เหมาหมดเป็นเด็กกิจกรรมจริงๆไปวิ่งแข่งไปแข่งกีฬาก็ได้เหรียญ
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ใช่
สุดยอด
เอาหมด
ภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้ไหมคะครูดี
ภูมิใจมากเลยค่ะเขาเป็นคนแบบขยันน่ะ
เอาตังค์ให้ครูก่อน
เป็นคนกตัญญู อดทน
ใช่อดทนที่หนึ่งใช่ไหม
สู้ความอดทนนี่นะสู้ที่หนึ่งเลย
ค่ะ
กตัญญูสุดยอด
เมืองลำปางจริงๆเป็นเมืองเล็กๆบางคนก็แบบว่าเป็นเมืองผ่านเนาะไปเที่ยวเชียงใหม่แต่จริงๆคำว่าผ่านในเนี้ยผ่านมาเที่ยวลำปางก่อนของดีๆเยอะเนี่ยอย่างรถม้าอย่างเงี้ยนั่งบรรยากาศ
ใช่ใช่
อันนี้เป็นเมืองเก่าเลยนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนกัน
เขาคีปความเป็นแบบสมัยก่อนแบบวัฒนธรรมความลำปางจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวร้านแซ่บของเมืองลำปางร้านอะไรนะคะครู
หน้าประตูมา
ลาบประตูม้าซึ่งประตูม้านี่ก็ถือเป็นอีก signature ของลำปางเหมือนกันเดี๋ยวเราไปหาของหวานของว่างทานกันค่ะไป
โอเค ได้
เราอยู่ที่ร้าน
ลาดประตูมา
ลาบประตูมานะคะ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับประตูมาหลวงพ่อเกษมเขมโกเดี๋ยวเราจะไปไหว้กราบไหว้กันก่อนที่เราจะไปเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเมนูนะคะที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆ เมนูนี้เลยนั่นคือยำหนวดหมึกกุ้งสด และนี่ค่ะ
โอเค
ครูดีชอบตำถาดกุ้งใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะตำถาดทะเล ก็ใครแวะมาก็มาทานกันได้นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะทานที่นั่งอยู่ข้างๆสวยๆตัวเล็ก ๆ แบบนี้ ยังไม่ได้บอกเลยว่าคือใคร
เออ
แนะนำตัวหนึ่ง
เก็บเป็นเพื่อนกับกระแตสมัยเราเรียนที่อรุเนาะ
ใช่ก็สมัยเรียนม.4 5 6 นะคะ ซึ่งก็เป็นเพื่อนที่สนิทมาก
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่กัน บอกเลยวันนี้เราจะมีเรื่องเมาส์กันเยอะมาก
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายกันทริปหน้า เป็นทริปที่เราจะไปเที่ยวกันที่เชียงดาว จะไปกางเต็นท์ดีดกีตาร์กินหมูกระทะร้องเพลงสนุกสนุกนะคะ แล้วก็ตั้งวงอ๋อไม่ ตั้งวงคุยกัน จะสนุกขนาดไหน เดี๋ยวจะดูกันที่ EP หน้าแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ขอพรที่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะเจ้า ใครมาลำปางถ้าบ่ได้ไหว้หลวงพ่อเกษมนี่คือบัถึง
พลาดมากพลาดมาก
แล้วศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ตอนนี้ก็ขออนุญาตมัมๆกันก่อนนะหิวมากเลยค่ะ เวลาเราทำบุญนะคะ อธิษฐานให้เทพเทวดาประจำตัวของเราด้วย บางคนลืมอธิษฐานให้แต่เจ้ากรรมนายเวรอย่าลืมให้ตัวเองก่อนค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ คนเราต้องทำเพื่อให้ตัวเองมีก่อนแล้วค่อยให้ผู้อื่น บางคนแบบว่าทำบุญไม่เคยให้ตัวเอง แล้วจะอธิษฐานให้คนอื่นได้ยังไง ตัวเราเองก็ต้องมีบุญเพราะฉะนั้นอย่าลืมให้เทพเทวดาประจำตัวใครอยากรู้เคล็ดลับอะไรในการไหว้ขอยังไง หรือว่าเวลาพูดขอพรยังไง เม้นไว้แล้วเดี๋ยวพี่แต่จะมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกกันใน EP ต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปส่งครูดีเพราะครูดีต้อง <gasps> โบกมือกับเราแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่กันต่อค่ะมาเลย วันนี้ทริปที่ลำปางนะคะ ก็บอกเลยว่าอิ่มอกอิ่มใจ วันนี้คุณครูที่น่ารักก็อยู่ตรงนี้นะคะ คิดถึงมาก คือหนูเมาส์กับครูแบบว่าคือเราไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ได้ไปแอลด้วยกันก็สุดท้ายครูอยากจะพูดถึงเด็กหญิงนิพาพรแปงอ้วนคนนี้ไหมคะคือชื่อเก่ากระแตชื่อนิพาพรเป็นชื่อเอาเฮงชื่อแตรบุญยเลี้ยงนะคะ
กระแตเป็นคนอดทนมากค่ะ เป็นเด็ก
<laughs>
<chuckles> เป็นเด็กขยัน
เจ้าค่ะ
เป็นเด็กที่มีวินัยมากในการซ้อมเต้น แต่กิจกรรม โอ้โฮ กิจกรรมของเขาไปได้สุดยอด
เยอะไหม <laughs> เยอะ
<chuckles> เยอะ
เยอะค่ะก็
ความฝันของครูอยากเห็นกระแตเดินสายนี้จริง ๆ ได้เห็นสมใจแล้วค่ะ
ค่ะเนาะ
เออ จนป่านนี้ โอ้โฮ ชื่นใจ
กว่าจะมาเป็นกระแตวันนี้ มันไม่ใช่แบบว่าวันนึงแบบว่าขึ้นไปกระโดดอยู่บนเวทีได้คือเราก็ผ่านมรสุมอะไรมาเยอะมาก วันนี้ดีใจขนาดขอบคุณครูดีมากเลยที่ แวะมาแอลหานะเจ้า
ขอบคุณมากเลยที่ไม่ลืมกัน
ไม่ลืมใครจะไปกล้าลืมเนาะครูคนงามใจดีตัวเพราะว่ามีวันนี้ได้ก็มีแม่คนที่สองอีกคนหนึ่งคอยแบบดูแลสั่งสอนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณครูดีค่ะ วันนี้ก็มีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม EP นี้นะคะ ก็ยังมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่อยากให้ทุกคนได้รู้จักกับสาวน้อยลำปางเมืองรถม้าคนนี้นะเจ้า แล้วก็เดี๋ยว EP หน้าเราจะไปม่วนกันเนาะยังไงก็ฝากติดตามกันตัวเจ้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย see you again tomorrow
เก๋อะไม่รู้จักอุทัยทิพย์มาก่อน รู้จักเพราะนาง มันนางจะดกดกเรียนอยู่ก็
ดกดก
ดก
เออ
ปกติเขาทากันไม่ใช่เหรออันนี้ดก
นางกิน ไม่นาง
ถึงกระดกนี้เลยค่ะอุทัยทิพย์โดนครูยึดไปประมาณ10 กว่าขวด แม่ก็ซื้อใหม่
ก็แปลกนะ เพื่อนทุกคนอ่ะจะสะกิดแต่คือทุกคนอ่ะไม่ซื้อมาใช้ของแต่แล้วก็ดกดกกันแล้ว
ถ้าเมื่อก่อนมีโควิดติดกันหมดเลย
จริง